ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
You have defeated
สวยครับสวย
Bloodbath. Onslaught.
หมด
เลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. Dominating. Double kill. An enemy has triple kill. Quad kill.
เดี๋ยวไอ้คนที่พิมพ์คำว่าโม้นะคุณดูหน้าผมนะคนที่พิมพ์คำว่าโม้อะ สนับสนุนคลิปโดยอลาสกันนะครับ ไม่มีตัวเปิดนะเอาเวเลสมาเปิดแทนเกมเนี้ย มูลาดก็รอจังหวะสวัสดีครับคุณใหม่สวัสดีครับ มีแต่คนรอจังหวะว่ะ
Stars stream like a tapestry.
ของมาส่งแล้วจ้ารวมตัว
First blood.
อ้อยหายนะครับ อ้อยน่าจะมาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับยินดีต้อนรับนะ
แค่ลูกระเบิดเองจะกลัวอะไรกันฮะ ศัตรูหายไปแล้ว Here's some fresh air. ทะยานฟ้า
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
แกกับนาตาย่าเดินคู่กันแล้วนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เล่นยากอะเกมนี้นะครับแต่แอดเขาได้ ไวโอเลตอย่าเกิดก็พอ
แค่ลูกระเบิดเองจะกลัวอะไรกันฮะ ของมาส่งทิ้งระเบิด
เฮ้ยสวย
An enemy has been defeated.
โอเคครับ
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
เป็นห่วง offlane น่ะ เป็นห่วง offlane มากเลยนะครับถ้าเล่นมูลาดแล้วโดนนี่คือแบบ ขึ้นไม่ได้เลยนะ แทงอะไรก็ไม่ได้นะครับ ไปช่วย offlane ก็ดีนะครับ
แค่ลูกระเบิดเองจะกลัวอะไรกันฮะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
สวยปะ แกโอ้ยล่างสามตัวครับล่างสามตัวล่างสามตัว
แค่ลูกระเบิดเอง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
You have defeated
ไปครับสวย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
ไปครับ
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
โรเลออนเล่นเป็นนี่คือจบแล้วครับเราน่าจะได้ดาวเกมนี้พยายามเล่นให้ได้เหรียญนะใช้เกมเมื่อกี้ไปนะครับ โรเลออนเล่นได้อยู่ เกิดครับ สวัสดีครับ
skill ultimate พร้อมแล้ว
ขอบคุณใจส้มนะจ๊ะขอบคุณจ้ะ
แค่ลูกระเบิดเองจะกลัวอะไรกันฮะ
เหมือนเขาจะแลกเลนนะ น้องวิฟมันต้องรอของอ่ะคุณสโนไวท์นะครับ
ต้องทำให้ป๊าป๊าภูมิ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไปพลาดโดนเติมครับเติมสวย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 
Onslaught.
โจมตี
มองล่างเยอะๆนะครับ offlane
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Your team has destroyed a tower.
ไปครับ offlane มองล่างเยอะนะมาเรียนแนวทางการเดิน carry ค่ะขอบคุณครับก็พอดูได้อยู่ครับ อาจจะไม่ค่อยช่ำนิดหน่อยตรงที่เราแบบ
ต้องทำให้ป๊าป๊าภูมิใจ
มันก็อย่างว่าแหละ
skill ultimate พร้อมแล้ว
ดาบเราดีกว่าแอนเน็ตโดนดึงไปนี่คือเข้าทางเลย
cooldown อยู่
แทบจะอยากให้ดึงเลยแอนเน็ต
Ultimate. Double kill. Shut down.
เอ้าโหฟิกติดโอ้โหเอ้ยก้อนหินลูกมันใหญ่ไปปะวะโอ้โห
Your team has destroyed a tower.
ก้อนหินน่าจะลูกใหญ่ไป หินลอยล้าวหมดแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ก้อนมันใหญ่เหลี่ยมตรงนั้นมันใหญ่จริงนะครับ
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ยเพื่อนโดนละเติมอยู่เติม
An ally has been defeated.
อยู่
Bloodbath. Onslaught. Shut down. Double kill. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
คะแนนต้องบักหน่อยละ
Your team has destroyed a tower.
ถอยครับถอยถอยถอย ออกทางออกครับสวัสดีน้องอ้อมใจสวัสดีครับโอ้โหไม่ได้ดูนานเลย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไปไหนมาครับเนี่ย
ของมาส่งแล้วจ้า
เล่น carry ต้องอย่าแหลมแล้วก็แต่บางทีเพื่อนไม่เปิดสักทีอ่ะ แล้วเพื่อนไม่ยอมให้คิวด้วย มันหลายๆอย่าง
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
โหเหลี่ยมนี้มองอะไรไม่เห็นเลยครับเพื่อนโดนละ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เวเลสถ้าเราไม่โดนดึงเราไหวหมด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
โจมตี
Dominating. Double kill. An enemy has been defeated.
จริงๆจริงๆผมคนเดียวก็ไหวนะเมื่อกี้
Nice assist.
คนเดียวก็ไหวนะ
Nice assisting.
อ้าว เดี๋ยวไอ้คนที่พิมพ์คำว่าโม้นะคุณดูหน้าผมนะคนที่พิมพ์คำว่าโม้อะผมไล่คุณออก
โจมตี
ไม่ติดว่าคุณเล่นดีนะผมไม่เลี้ยงเอาไว้นะ
Your team has destroyed a tower.
Holy Dragon has been defeated.
ตึงขนาดนี้อ้าว
An ally has been defeated.
เอาดาร์กให้ได้ไหมครับ เฮ้ย นาย ไหวเพื่อน
Legendary.
น้องๆดูนะว่าแก๊กมันเคยดึงพี่โดนไหม
Double kill. An enemy has been defeated. Triple kill. Quad kill.
รวมตัว Nice assist.
ทำไมพัดลมมันไม่เย็นเลยเว้ย เป่ามาหน่อยก็ได้ เหรียญลุงไปดีกว่าเกมนี้ครับ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เหรียญลุงไปดีกว่าเกมนี้ หมดตี้อีสปอร์ตเวอร์มากขอบคุณนะคะน้องใบหยกน้องใบหยกคือกำลังใจของพี่นะรู้ปะ สวัสดีน้องใบเฟิร์นนะคะ สวัสดีน้องใบเฟิร์นสุดสวยสวัสดีน้องปายด้วยครับผม
ออกมาเล่นดีกว่า
ก็บอกแล้วไงเพื่อน อย่าให้โมโหนะ ทุกคนดีใจนะครับ มันต้องอย่างนั้น